สำหรับราศีกุมนะครับนะวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องลักษณะทั่วไปความรักความโรแมนติกนะครับแล้วก็เรื่องเซ็กส์นะครับนะหรือก็เรื่องของความสัมพันธ์นะครับนะภาพรวมของชาวราศีกุมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าลักษณะทั่วไปของชาวราศีกุมเนี่ยก็บอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยนะจัดได้ว่าเป็นคนที่มีนิสัยใจคอที่ดีนะครับมีความสุภาพเรียบร้อยนะครับในจิตใจนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับนะรู้จักยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครนะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะครับนะจัดได้ว่าเป็นคนที่คิดบวกนะมองคนอื่นในแง่บวกนะครับมักเป็นคนที่ใจอ่อนนะและให้อภัยคนได้ง่ายนะครับนอกจากนี้ชาวราศีกุมเนี่ยนะยังเป็นคนที่รักอิสระนะครับโอ้จัดได้ว่าเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางนะทำให้คนที่เขาเรียกว่า คนที่อยู่รอบๆเนี่ยนะมีความสุขนะครับนะจัดได้ว่าเป็นคนที่น่าคบหาคนหนึ่งเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าชาวราศีนี้นะครับจะคอยแนะนำสิ่งดีๆนะครับให้กับเพื่อนๆและคนรอบๆนะรอบๆข้างรอบๆกายเนี่ยอยู่เสมอนะครับนะเขาเนี่ยนะมักจะ เป็นคนคอยจุดประกายนะครับนะแนวคิดต่างๆให้กับคนอื่นๆนะครับและทำให้ชาว เขาเรียกไงอะ ชาวราศีอื่นๆเนี่ยนะมีความสุขนะครับนะจัดได้ว่า ชาวราศีเนี้ยนะเป็นคนที่มีคนรู้จักมากมายนะครับจัดได้ว่าเป็นคนกว้างขวางอีกหนึ่งราศีนะและเป็นคนที่ มีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นได้นะครับชาวราศีกุมเนี่ยนะสำหรับผู้หญิงเนี่ยนะไม่แตกต่างจากผู้ชายสักเท่าไหร่นะมีเสน่ห์พูดจาไพเราะอ่อนหวานนะครับนะเข้าสังคมได้ดีนะครับชอบเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับนะมักจะรักความสวยความงามนะครับอ้าวเขาบอกว่าเรื่องความรักของชาวราศีกุมเขาบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับทำให้มักมีเรื่องความรักความใคร่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันอยู่เสมอนะครับแต่ข้อเสียของเขาก็คือความเจ้าชู้ถ้าได้ใครเนี่ยเป็นแฟนนะเขาเรียกว่าถ้าใครได้เป็นแฟนเนี่ยกับชาวราศีกุมเนี่ยต้องทำใจสักนิดนึงนะเพราะว่าชาวราศีนี้เนี่ยมีความเจ้าชู้อยู่ลึกๆนะครับนะความโรแมนติกล่ะเขาบอกว่าความโรแมนติกเนี่ยนะชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ติดเพื่อนนะและมีเพื่อนมากนะจึง ก็เรียกว่าจึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยในเรื่องของชาวราศีกุมจะประทับใจใครนะและแอบชอบใครสักคนจากความสนุกสนานเฮฮาในกลุ่มเพื่อนฝูงนะครับชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่วางแผนกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์และความประทับใจได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเพราะ ราศีนี้เป็นคนที่มีความคิดและจินตนาการที่ดีนะอีกทั้งยังมีอารมณ์ขันอีกด้วยนะครับด้วยความที่เขาหรือเธอเนี่ยเป็นคนที่ช่างคิดนะเขาจึงมีวิธีการสร้างความโรแมนติกได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับแต่บรรดาคู่ควงของเขาเนี่ยควรระมัดระวังนะครับอย่าไปหลงไหลในเรื่องของการกระทำหรือคำพูดของเขามากนักนะเพราะมันอาจจะเป็นเพียงภาพลวงตาก็ได้คุณไม่มีทางรู้ใจชาวราศีกุมเลยนะครับเขาจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกต่างๆนะความรู้สึกนึกคิดต่างๆได้ดีนะครับแต่ก็ถึงเขาเรียกว่าถึงยังไงเนี่ยชาวราศีกุมก็ยังเป็นคนที่รักดีชอบสร้างบรรยากาศแห่งความรักให้เกิดขึ้นอยู่เสมอนะครับ แต่เขาอาจจะ เขาเรียกว่า แต่เขาอาจจะมีอะไรอยู่ในใจเนี่ยนะโดยที่ไม่บอกคุณเองเนี่ยก็มีอยู่บ้างนะครับก็อย่าไปขุดคุยเลยปวดหัวนะครับอ้าวเขาบอกว่าความรักของชาวราศีกุมอีกทีนะครับเขาบอกว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่หลากหลายนะแต่ละคนก็จะเหมาะกับความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆกันไปนะแต่ก็จะมีคนหนึ่งเนี่ยที่โชคดีนะได้คบแล้วก็ได้มีความสัมพันธ์ นะกับชาวราศีนี้นะครับชาวราศีกุมเนี่ยนะเป็นคนรักเพื่อนรักพ้องนะครับแต่ก็ไม่ชอบความแตกแยกนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะเขาก็จะเป็นตัวประสานความคิด นะครับว่ากันอย่างนั้นนะที่แตกแยกของเพื่อนๆนะครับเป็นคนประสานนะเหมือนคนกลางว่ากันอย่างนั้นนะ ให้ความสัมพันธ์เพื่อนๆเนี่ยนะครับเท่าๆกับคนรักนะดังนั้นเนี่ย จะต้องมีช่วงเวลาที่จะต้องให้เขาเนี่ยได้เปลี่ยนอารมณ์นะระหว่างคนรักกับเพื่อนบ้างสลับกันไปนะเขาบอกว่านั่นคือให้เวลานะตัวเขาเนี่ยนะได้อยู่กับตัวเองชาวราศีกุมเนี่ยนะมักลืมนึกถึงตนเองเพราะมัวแต่ห่วงคนอื่นๆนะครับถ้าเขาได้รักนะถ้าเขาได้คนรักที่คอยดูแลห่วงใยในตัวเขามากๆเนี่ยจัดได้ว่าเป็นการดีทีเดียวนะครับ สำหรับเรื่องความสัมพันธ์นะครับในแบบราศีกุมนะครับเขาบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะเป็นคนที่ใช้เวลาในเรื่องการวิเคราะห์ในเรื่องความรักเนี่ยนานนะเพราะความรักเป็นสิ่งที่ลึกลับลึกซึ้งและซับซ้อนนะครับเขาจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจจะทำอะไรลงไปนะครับนะไม่เร่งรีบกับความรักในยามที่เขามีความรักเขาจะตั้งกฎกติกาต่างๆเอาไว้มากมายนะเขาจะทำความตกลงกันไว้อย่างรอบคอบนะครับแต่สิ่งที่จะทำให้ความรักของเขาไปได้ดีก็คือความใกล้ชิดความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับซึ่งหากไม่มีสิ่งนี้นะความรักก็จะสมบูรณ์ไม่ได้นะครับอ้าวมาถึงเรื่องเซ็กนะของราศีกุมบ้างนะครับ ด้วยความที่ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนธาตุลมนะที่ต้องการความเข้าใจความสุขเรื่องเซ็กก็จะเกิดขึ้นนะเพื่อต้องการความสุขทางใจมากกว่าในเรื่องของสุขทางกายนะครับเขาจะแคร์ความรู้สึกของคนรักนะของเขามากนะ ถึงแม้ว่าชาวราศีกุมจะเป็นคนที่มีเพื่อนมากแต่เมื่อเอ่ยถึงเรื่องส่วนตัวแล้วเขาก็จะให้เวลากับมันเป็นอย่างดีนะเพราะเขากลัวว่าจะสร้างความไม่พอใจให้กับคนรักชาวราศีกุมเนี่ยนะเรื่องเซ็กไม่มีอะไรหวือหวา จะเป็นไปตามธรรมชาตินะแล้วอะไรล่ะที่ชาวราศีกุมต้องการนะครับชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดนะและมีมุมมองที่กว้างขวางเขามักจะเชื่อในความคิดและสิ่งที่เขาตัดสินใจลงไปนะครับดังนั้นคนรักของเขาจึงควรจะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของเขาได้เป็นอย่างดีที่สุดนะครับนะชาวราศีกุมต้องการคนที่สามารถพูดคุยให้คำปรึกษากับเขานะพร้อมที่จะเป็นกำลังใจนะเพื่อให้เขาก้าวไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะนอกจากนี้เขาเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเขาเรียกว่า คนราศีเนี้ยนะครับนะมักจะไม่ค่อยดูแลตัวเองเอาซะเลยนะครับนะเพราะอย่างนั้นนะใครที่เป็นคนรัก กับชาวราศีกุมเนี่ยนะต้องดูแลเอาใจใส่เขาให้มากๆนะ คุณต้องให้ คุณต้องเป็นคนรักครอบครัวด้วยนะนั่นคือสิ่งที่ชาวราศีกุมต้องการนะครับเพราะจะช่วยประคับประคองให้ชีวิตคู่เนี่ยยั่งยืนนะตราบนานเท่านานอ้าวจริงไม่จริงอย่างไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปนะครับ